ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะ เตรียมเปิดเส้นทางสายใหม่สู่ภาคอีสานที่ช่องเขากิ่ว หลังช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเกิดปัญหาการจราจรที่เขาช่องตะโกค่ะ นายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และร่วมปฏิบัติการในช่วงเทศกาลปีใหม่ เข้าร่วมประชุมเพื่อแจ้งผล และหาแนวทางการแก้ไข ซึ่งปรากฏว่าในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้ว มีการเกิดอุบัติเหตุรวม 19 ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ 17 ราย และมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรวม 2 รายส่วนเรื่องปัญหาการจราจรที่บริเวณเขาช่องตะโกที่มีรถแออัดและทำให้การจราจรติดขัดนั้น ทางจังหวัดเตรียมเปิดเส้นทางสายใหม่เพิ่มอีกหนึ่งเส้นทางที่ช่องเขากิ่ว จากบ้านโคกเพกอำเภอตาพระยา มุ่งหน้าไปบ้านโนนดินแดงอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์และคาดว่าจะแล้วเสร็จก่อนเทศกาลสงกรานต์อย่างแน่นอนค่ะ